ข้าคือหงส์พันปีตอนที่สิบเอ็ด ไม่นานหลิวเหมยอู่ก็นำน้ำตาลมาให้เฉินเสียนดูเหมือนคนโง่ที่ยิ้มอย่างใสซื่อเพราะมีความสุขที่ได้น้ำตาลมากิน เธอมองหลิวเหมยอู่คีบก้อนน้ำตาลใส่ลงไปในถ้วยยาด้วยมือของนางเอง หลิวเหมยอู่แทบจะอดหัวเราะไม่ได้ดื่มเลยดื่มแล้วจะได้ตายทั้งกลมคิดแล้วนางก็ยืนอย่างสง่าผ่าเผยอยู่ข้างๆนั่นเอง นางต้องเห็นมันด้วยตาของตัวเองจึงจะสะใจยิ่งขึ้นนั่นจะช่วยให้นางกู้หน้าจากความอัปยศสูที่เคยได้รับได้ เฉินเสียนคนยาสองสามครั้งทันใดนั้นก็ถามอะไรแปลกๆออกมา ยาบำรุงช่วยบำรุงอะไรหรือ หลิวเหมยอู่ชะงักไปนิดหนึ่งเมื่อนางหันไปมองฉินหรูเหลียงเขาจึงส่งสัญญาณบอกให้นางพูดอะไรออกไปส่งส่ง ก็ได้ ในตอนนี้ทุกคนยังคิดว่าเธอคือเฉินเสียนผู้โง่เขลาในอดีตผู้นั้น หลังจากนั้นหลิวเหมยอู่จึงเอ่ยโดยไม่คิดอะไรว่าน่าจะเป็นยาบำรุงเลือดนะเพคะองค์หญิงกำลังทรงพระครรภ์จำเป็นต้องบำรุงให้ดี ฟังดังนั้นเฉินเสียนจึงยื่นช้อนคืนให้หลิวเหมยอู่เพื่อเตรียมยกยาขึ้นดื่มในรวดเดียวหลิวเหมยอู่ยื่นมือออกไปรับมาโดยอัตโนมัติ เฉินเสียนเหลือบมองมืออันเล็กเรียวและขาวสะอาดของนางก่อนจะเอ่ยอย่างกำกวมว่างั้นหรือ ทำไมข้าถึงคิดว่าเจ้าเองก็ควรจะบำรุงเหมือนกันล่ะ ทันทีที่สิ้นเสียงเฉินเสียนก็เอื้อมมือไปคว้าข้อมือของหลิวเหมยอู่ไว้ช้อนหล่นลงไปบนพื้นยังไม่ทันที่หลิวเหมยอู่จะส่งเสียงร้องออกมา นางก็ถูกเฉินเสียนดึงตัวมาและบีบคางเอาไว้ การเคลื่อนไหวนี้ลื่นไหลและเป็นธรรมชาติจนทำให้ตั้งตัวไม่ทัน สีหน้าของเฉินเสียนยังคงไว้ซึ่งสติและสงบเยือกเย็นอย่างน่ากลัวดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความลึกล้ำดูไม่เหมือนคนโง่เขลาเลยจนนิดเดียว หลิวเหมยอู่จ้องเขม็งในขณะที่ยังทำอะไรไม่ถูกอยู่นั้นทุกคนก็เห็นเฉินเสียนกรอกยาหม้อข้นๆนั้นใส่ปากของหลิวเหมยอู่ด้วยสีหน้าที่ไร้ความรู้สึก เฉินเสียนกระตุกยิ้มมุมปากข้างหนึ่งคิดว่าเธอเป็นคนโง่หรือหืมหลอกว่ายาทำแท้งเป็นยาบำรุงร่างกายงั้นหรือ เฉินเสียนคนก่อนนั้นไร้ค่าและต่ำต้อยแต่เธอไม่ใช่เฉินเสียนคนเดิมอีกต่อไปถ้ายังกล้าข่มเหงรังแกเธออีกละก็ไม่ว่าใครก็อย่าได้คิดว่าจะลอยนวลไปง่ายๆร่างกายของหลิวเหมยอู่นั้นอ่อนนุ่มและบอบบางดูจากรูปร่างแล้วเฉินเสียนที่กลายเป็นคนหยาบคายดูท่าจะมีแรงกำลังมากกว่า หลิวเหมยอู่ไม่มีทางต่อต้านได้เลย เล็บที่แหลมคมของนางจิกไปที่หลังมือของเฉินเสียนจนเกิดรอยแผล ทว่าเฉินเสียนดูเหมือนจะไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดสีหน้าของเธอยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เฉินเสียนพบว่าร่างกายของตัวเองดูจะมีพละกำลังมากกว่าที่เธอคิดเข้มแข็งและเต็มไปด้วยแรงกำลังราวกับว่าเคยฝึกฝนร่างกายมาอย่างดีตั้งแต่เด็ก การลงมือก่อนที่อีกฝ่ายจะทันระวังและความเร็วในการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เธอคิดไว้นี้ทำให้ฉินหรูเหลียงที่ยืนอยู่ที่ประตูโต้ตอบไม่ทัน ปล่อย อื้อหลิวเหมยอู่พยายามดิ้นรน ยาหม้อส่วนหนึ่งไหลเข้าไปในปากของนาง ส่วนหนึ่งไหลล้นออกมาจากมุมปาก จนเมื่อฉินหรูเหลียงที่กำลังเดือดดาลถลันเข้ามาถ้วยที่เคยเต็มไปด้วยยาก็ว่างเปล่าเสียแล้ว เฉินเสียนบีบคางของหลิวเหมยอู่ไว้ไม่ยอมปล่อยหนำซ้ำยังออกแรงมากขึ้นก่อนจะฉวยโอกาสหมุนถ้วยยาเปล่าแล้วขว้างลงไปบนพื้นตรงหน้าฉินหรูเหลียงอย่างแรงณเวลานั้นแววตาของเธอทั้งเยือกเย็นและโหดร้ายแตกต่างจากเดิมเหมือนเป็นคนละคน ทันใดนั้นฉินหรูเหลียงก็ชะงักฝีเท้าไปชั่วขณะเพราะตกใจก่อนจะแอบถอนหายใจเงียบๆใบหน้าของเฉินเสียนถูกแต่งแต้มไปด้วยรอยยิ้มที่ว่างเปล่าและเย็นชา หลิวเหมยอู่ที่อยู่ในเงื้อมมือของเธอพยายามดิ้นรนสุดชีวิต เฉินเสียนหันไปท้าทายฉินหรูเหลียงถ้ายังมีสมองอยู่ละก็จงถอยออกไปสองก้าว หากยังกล้าก้าวเข้ามาอีกก็ลองดู ปล่อยนางซะฉินหรูเหลียงกำลังโกรธจัดสายตามองไปที่เฉินเสียนอย่างคุกคามขณะออกคำสั่ง หลิวเหมยอู่ร้องไห้ทุรนทุรายเส้นผมบริเวณขมับรุ่ยลงมาดูจนตรอกและน่าเวทนามาก ข้างของนางแทบจะหลุดออกมาทั้งยังเห็นรอยนิ้วมือตรงจุดที่เฉินเสียนจับไว้ได้อย่างชัดเจน ท่านแม่ทัพ เหมยอู่เจ็บเหลือกิน ทว่าเฉินเสียนกลับยิ้มอย่างเย็นชาแล้วใช้มือข้างหนึ่งลูบรอยแผลบนใบหน้าของตนเองอย่างแผ่วเบาก่อนจะเอ่ยอย่างสงบจิตสงบใจว่าเมื่อเทียบกับรอยบนใบหน้าของข้ารอยเพียงเล็กน้อยของเจ้าจะเรียกว่าอะไรกันหรือ เฉินเสียนเหลือบมองรอยข่วนที่หลังมืออย่างไม่แยแสก่อนจะเลิกคิ้วแล้วกล่าวว่าเป็นแมวป่าตัวน้อยจับนิดจับหน่อยไม่ได้เลยหรือ ฉินหรูเหลียงกำหมัดแน่นและเอ่ยด้วยเสียงอันทุ้มต่ำว่าท่านมีเรื่องขุ่นเคืองอะไรก็จงมาลงที่ข้า นางไม่เกี่ยว ทางที่ดีท่านควรปล่อยนางเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นหากข้าลงมือก็อย่าหาว่าข้าไร้ความปราณี เขาประมาทเกินไป ก่อนหน้านี้เขากับหลิวเหมยอูต่างคิดเหมือนกันว่านางโง่ผู้นี้คงทนรับความสะเตือนใจเรื่องการแต่งงานไม่ได้จึงมาก่อเรื่องเสียยกใหญ่แต่ตอนนี้เมื่อเห็นนางจัดการกับหลิวเหมยอูฉินหรูเหลียงก็รู้ทันทีว่าเขาคิดผิดถนัด ฉินหรูเหลียงตระหนักได้อย่างชัดเจนแววตาที่สงบนิ่งแม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความวุ่นวายของเฉินเสียนไหนจะคำพูดคำจาที่ฉะฉานและมีเหตุมีผลนี่มันใช่คนโง่เสียที่ไหน นางไม่ใช่คนโง่อีกแล้วและนางก็ไม่ใช่เฉินเสียนคนเดิมอีกต่อไป ตอนนี้เขาต้องกลับมามองนางใหม่เสียแล้ว ข้าคือหงส์พันปี สิบสอง ท่านตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ฉินหรูเหลียงไม่กล้าทำบุ่มบาม ข้าตั้งใจจะทำอะไรเฉินเสียนหัวเราะเยาะแล้วเหลือบมองหลิวเหมยอูก่อนจะพูดว่าข้าไม่ได้จะทำอะไรทั้งนั้น มันก็แค่ยาบำรุงร่างกายไม่รู้ว่าทำไมนางจึงมีปฏิกิริยาตอบสนองใหญ่โตเช่นนี้จะบำรุงเลือดไม่ใช่หรือเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันข้าคิดว่าเหมยอูก็ควรได้รับการบำรุงเหมือนกัน เวลามีสิ่งดีๆก็ควรแบ่งปันกันไม่ใช่หรือท่านแม่ทัพ ฉินหรูเหลียงกัดฟันกรอด เส้นเลือดที่หลังมือนูนขึ้นมา แท้จริงแล้วนางกำลังขุดหลุมพรางดักเขาและรอจนเขาเข้ามาติดกับ หรือว่านี่จะไม่ใช่ยาบำรุงเมื่อเฉินเสียนเห็นเขาไม่พูดเธอจึงถามต่อว่ามันคือยาทำแท้งท่านไม่ต้องการเด็กคนนี้หรือ ฉินรูเหลียงมองเธออย่างเมินเฉยและเอ่ยอย่างรังเกียจว่าท่านคิดเช่นไรล่ะข้าไม่รู้ว่าท่านท้องลูกของใครและข้าฉินรูเหลียงก็ไม่ต้องการให้ท่านให้กำเนิดลูกให้ข้า เพื่อจะหลอกให้ข้าดื่มยาก็เลยอ้างว่านี่คือยาบำรุงฉินรูเหลียงท่านช่างทำได้ลงแม้แต่เสือที่ว่าร้ายก็ยังไม่กินลูกของมันเอง ท่านมันเลวยิ่งกว่าเดรัจฉานเสียอีก หลิวเหมยอู่ร้องไห้จนหน้าซีดดูน่าเวทนายิ่งนัก ฉินรูเหลียงเม้มริมฝีปากข้าจะพูดอีกครั้งปล่อยนางซะ ถ้าข้าไม่ปล่อยล่ะ ไม่รู้ว่าหลิวเหมยอู่เอาความกล้ามาจากไหนนางฉวยโอกาสตอนที่เฉินเสียนกำลังพูดใช้ขาออกแรงเต็มกำลังเพื่อดิ้นรนให้หลุดจากพันธนาการ เฉินเสียนคว้าผมยาวๆของนางไว้และกระชากนางกลับมาทำให้ใบหน้าของหลิวเหมยอู่ยับย่นและซีดเผือดเพราะความเจ็บปวด ท่านแม่ทัพช่วยข้า ท่านแม่ทัพ ดวงตาของหลิวเหมยอู่เบิกกว้าง เฉินเสียนเอื้อมมือไปดึงปิ่นปักผมของหลิวเหมยอู่ออกมาและกดมันลงบนใบหน้าของนางอย่างเฉยชา เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นว่าถ้ากล้าขยับอีกแล้วก็อย่าหาว่าข้าลงมือหนักไปละถ้าใบหน้าเล็กๆนี้เสียโฉมขึ้นมาไม่รู้ว่าท่านแม่ทัพจะเจ็บปวดใจขนาดไหน ท่านหยุดนะเฉินเสียน เฉินเสียนชำเลืองมองฉินหรูเหลียงและกล่าวว่าท่านไม่รู้หรอกว่าตอนที่นางทำลายใบหน้าของข้าจนเสียโฉม มันไม่ได้น้อยไปกว่าที่ข้าทำเลยข้าควรจะเอาคืนนางเป็นสองเท่าเสียด้วยซ้ำ ข้าเปล่า ข้าไม่ได้ทำ เฉินเสียนกล่าวว่าตอนนี้พวกท่านกำลังจะฆ่าชีวิตลูกของข้าถึงอย่างไรข้าก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วฉินรูเหลียงท่านไม่ต้องการเด็กคนนี้แต่ข้าต้องการให้กำเนิดเขาในเมื่อพวกท่านปรารถนาจะให้ข้าตายตายไปซะข้าก็ต้องลากใครสักคนไปตายกับข้าอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าท่านยอมปล่อยข้าไปวันนี้ข้าก็จะปล่อยนางไปถ้าวันหน้าท่านยังกล้าคิดจะกำจัดลูกของข้าอีก ข้าจะทำให้ท้องของนางสูญพันธุ์ตามไปด้วย และจะทำให้ท่านไร้ทายาทสืบสกุล ฉินหรูเหลียงหรี่ตา นี่ท่านกำลังต่อรองกับข้าอยู่หรือ เฉินเสียนยิ้มอย่างไร้หัวจิตหัวใจงั้นมาลองดูกันว่าผู้หญิงที่อยู่ในมือของข้าตอนนี้พอจะใช้เป็นข้อต่อรองได้ไหมข้าไม่ขออะไรมาก ตั้งแต่นี้ไปพวกท่านจะแสดงความรักต่อกันยังไงก็ได้ ข้าจะไม่เข้าไปยุ่งท่านกับข้าจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นอย่างไร หลิวเหมยอู่เหมือนดอกสาลี่ที่ต้องหยาดฝนใครเห็นเป็นต้องรักและสงสารหลังจากคุมเชิงกันมานาน ในที่สุดฉินหรูเหลียงก็กัดฟันพูดออกไปว่าท่านปล่อยนางก่อน ท่านสัญญากับข้าก่อนเฉินเสียนไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ฉินหรูเหลียงโกรธเป็นอย่างยิ่งตกลงข้าสัญญายังไม่ปล่อยอีก หลิวเหมยอูร้องห่มร้องให้เฉินเสียนยิ้มอย่างไม่ใส่ใจและโยนปิ่นปักผมลงพื้นก่อนจะพูดว่าครั้งนี้ข้าเชื่อท่านคำสัญญาของท่านแม่ทัพใหญ่นั้นหนักแน่นท่านคงจะไม่คืนคำแต่ในวันข้างหน้าหากท่านผิดคำสัญญาข้าไม่สัญญาว่าข้าจะทำอะไรอีกหรือเปล่าบางทีข้าอาจจะตอบแทนความเกลียดชังที่ฝังรากลึกคืนให้นางเป็นร้อยเท่าพันทวี ท่านจำไว้ให้ดีก็แล้วกัน เฉินเสียนเอ่ยทิ้งท้ายและผลักหลิวเหมยอูไปหาเขาเท่านี้ก็เรียบร้อย หลิวเหมยอูอ่อนแอจนทนไม่ไหว ยังไม่ทันที่ฉินรูเหลียงจะประคองประคังคองไว้นางก็ล้มลงไปนั่งกองอยู่กับพื้นและร้องไห้อย่างเศร้าโศก ฉินรูเหลียงหัวใจแตกสลายเขารีบเข้าไปคว้านางเข้ามาไว้ในอ้อมกอดและหันไปมองเฉินเสียนอีกครั้งด้วยแววตาที่ดูราวกับสัตว์ร้ายที่หลุดมาจากกรง ฉินรูเหลียงฟาดมือลงบนโต๊ะ ทันใดนั้นเศษไม้ก็ลอยขึ้นโต๊ะตัวนั้นถูกพังลงต่อหน้าต่อตาของเฉินเสียน ทว่าเฉินเสียนกลับไม่กระพริบตาเลยแม้แต่นิดเดียว เธอยืดหลังตรงโดยมีเส้นผมสีดำยาวระอยู่บนบ่าท่าทีดูหยิ่งยโสเธอเกิดมาพร้อมกับความสูงส่งในฐานะขององค์หญิงและยังดูสูงส่งเสมอแม้ว่าใบหน้าจะเสียโฉมหรืออยู่ในคราบของสามัญชนก็ตาม ฉินหรูเหลียงกุมมือหลิวเหมยอู่ไว้ด้วยมือข้างหนึ่งในขณะที่ฝ่ามือใหญ่อีกข้างคว้าเสื้อคลุมของเฉินเสียนไว้ราวกับกำลังกำลูกไก่ไว้ในมือถ้าจะลากนางลงมาเขาก็ทำได้อย่างง่ายดาย เฉินเสียนสบตาฉินหรูเหลียงด้วยกิริยาที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลยแม้แต่น้อย ลมหายใจที่เย็นเยียบของขอปะทะเข้ากับใบหน้าของเธอเขามองเธอด้วยสายตาที่อึมครึมอยู่ชั่วขณะหนึ่งก่อนจะเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าจำเอาไว้นะเฉินเสียน เฉินเสียนยิ้มน้อยๆท่านแม่ทัพความจำของข้าดีมาก ข้ายินดีให้ท่านกลับมาชำระบัญชีเก่าได้ทุกเมื่อ ข้าคือหงส์พันปีตอนที่สิบสาม สุดท้ายฉินหรูเหลียงก็กังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของหลิวเหมยอู่จึงทิ้งเฉินเสียนเอาไว้และโอบกอดนางที่รักก้าวยาวๆออกไป ตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้กลับมาจวนแม่ทัพก็ไม่เคยสงบอีกเลย คิดไม่ถึงว่าทันทีที่ออกมาจากลานซอมซ่อนั่นฉินหรูเหลียงจะปะทะเข้ากับใครบางคนเขาขมวดคิ้วขณะจ้องคนผู้นั้นและเอ่ยออกมาว่าเจ้านั่นเองมาทำอะไรที่นี่หรือ เขาผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเหลียนชิงโจที่พาเฉินเสียนกลับมาเมื่อสองวันก่อนนั่นเอง วันนี้เขามาเยี่ยมเยียนถึงที่และพ่อบ้านกำลังนำทางมาที่สวนหลังบ้านพอดีตามกฎแล้วเหลียนชิงโจจะเข้ามาที่ลานด้านในไม่ได้ทว่าคราวนี้พ่อบ้านพาเขาเข้ามาเป็นกรณีพิเศษ ประการแรกคือพ่อบ้านรู้ว่าฉินหรูเหลียงมาก่อความยุ่งยากให้เฉินเสียนตั้งเช้าตรู่ถ้ามีคนอื่นมาเกี่ยวข้องเขาอาจจะช่วยปกป้องลูกของท่านแม่ทัพได้ประการที่สองคือเหลียนชิงโจผู้นี้เป็นคนใจกว้างทันทีที่มาถึงก็นำของมีค่ามามอบให้ตั้งมากมาย เมื่อรู้ว่าเหลียนชิงโจเป็นแขกขององค์หญิงพ่อบ้านจึงรีบพาเขาเข้ามา ฉินหรูเหลียงไม่พอใจเป็นอย่างมากและเอ่ยกับพ่อบ้านว่า เจ้านึกจะพาใครเข้ามาก็พามาได้หรือใครอนุญาตให้เจ้าทำเช่นนี้ บ่าวแค่ หุบปากข้าไม่อยากฟังพาเขาออกไปเดี๋ยวนี้ ทันทีที่สิ้นเสียงของชินรูเหลียงเฉินเสียนก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงประตูและเอนตัวพิงบานประตูไว้เธอก็ดอกอย่างสบายอารมณ์เขาเป็นแขกของข้าและข้าจะพบกับเขาที่นี่ เหลียนชิงโจเก็บมือและกล่าวด้วยรอยยิ้มที่สุภาพดูเหมือนข้าน้อยจะมาผิดเวลาท่านแม่ทัพคงจะยุ่งตั้งแต่เช้าข้าว่าท่าทางนายหญิงน้อยดูไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ท่านแม่ทัพจะไม่รีบตามหมอมาดูอาการหรอกหรือขอรับ ชินรู้เหลียงรีตามองเขาทำเสียงฮื้อในลำคออย่างเย็นชาก่อนจะสาวเท้าจากไปอย่างรวดเร็ว เฉินเสียนเชิญเหลียนชิงโจเข้าไปในลานบ้าน สถานที่เล็กๆแห่งนี้แม้จะเรียบง่ายและคร่ำครึทว่าก็เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาที่หาได้ยาก รอยยิ้มของเหลียนชิงโจจืดจางลงองค์หญิงอาศัยอยู่ในสถานที่เช่นนี้หรือพะยะค่ะ เฉินเสียนถามกลับอย่างไม่ออกความเห็นใดๆเจ้ามาที่นี่มีอะไรหรือ เหลียนชิงโจจึงตอบว่าองค์หญิงทรงพระครรภ์มีเหตุผลอะไรที่กระหม่อมจะไม่มาเยี่ยมหล่ะพะยะค่ะกระหม่อมเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำยาและอาหารสำหรับคนตั้งครรภ์ไว้แล้ว ตอนนี้วางไว้ที่หน้าลานองค์หญิงค่อยไปตรวจดูนะพะยะค่ะ เฉินเสียนพยักหน้าข้าเข้าใจแล้วขอบใจนะ ทันทีที่เข้าไปในบ้านก็เห็นว่าด้านในเต็มไปด้วยข้าวของระเกระกะที่ยังไม่ทันได้เก็บกวาดให้เรียบร้อย เหลียนชิงโจเอ่ยอย่างตกใจท่านแม่ทัพฉินมาสร้างปัญหาให้องค์หญิง เฉินเสียนชำเลืองมองเขาเมื่อครู่นี้เจ้าก็เห็นหลิวเหมยอูแล้วนี่ดูแล้วนางน่าจะมีปัญหามากกว่าข้าไม่ใช่หรือ เหลียนชิงโจขบคิดก่อนจะยิ้มน้อยๆเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วย ตอนนี้องค์หญิงไม่ใช่คนที่จะถูกใครรังแกง่ายๆแล้ว กลับเข้าเรื่องกันเถอะดูท่าทางเหมือนฉินหรูเหลียงจะรู้จักเจ้า ทันทีหลังจากถามออกไปเธอก็ได้รู้ว่านางกับเหลียนชิงโจวรวมถึงฉินหรูเหลียงมีความเกี่ยวข้องกันตั้งแต่ตอนที่พวกเขายังเด็ก ตอนที่บิดาของเฉินเสียนยังดำรงตำแหน่งเป็นจักรพรรดิแห่งต้าฉูตอนยังเด็กเฉินเสียนกับเหลียนชิงโจวเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนกัน ส่วนเหลียนชิงโจวก็เป็นเพื่อนเล่นกับฉินหรูเหลียง น่าเสียดายที่เมื่อเติบใหญ่ต่างก็แยกย้ายไปคนละทางเจ้าเดินข้ามสะพานไม้ของเจ้าข้าเดินบนถนนหลวงของข้า คนหนึ่งกลายเป็นแม่ทัพคนหนึ่งกลายเป็นพ่อค้า คนหนึ่งจากที่เคยเป็นองค์หญิงผู้ได้รับความโปรดปรานมากที่สุดแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นองค์หญิงผู้ตกอับ เหตุผลที่องค์หญิงผู้นี้ทำตัวไร้ประโยชน์เช่นนี้เพราะนางเป็นพระธิดาของจักรพรรดิองค์ก่อน เดิมทีนางมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อเป็นเครื่องแสดงความเมตตาของจักรพรรดิองค์ปัจจุบันนางไม่จำเป็นต้องมีลูก เฉินเสียนกล่าวว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเจ้าถึงยังต้องปล่อยข่าวอีกล่ะ เหลียนชิงโจวตอบว่ายิ่งคนรู้มากขึ้นก็ยิ่งมีหูตาช่วยสอดส่องมากขึ้น ด้วยเหตุนี้องค์จักรพรรดิจะกำจัดเด็กคนนี้อย่างโจ่งแจ้งไม่ได้ เฉินเสียนยิ้มหยันข้างหน้ามีหมาป่าข้างหลังมีเสือทำไมในยุคโบราณแบบนี้การจะท้องสักทีหนึ่งถึงลำบากนักนะ แค่ต้องรับมือกับฉินหรูเหลียงคนเดียวก็เกินพอแล้วนี่ยังต้องรับมือจักรพรรดิอีกหรือ เหลียนชิงโจวเอ่ยด้วยความจริงใจว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามองค์หญิงจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเด็กเอาไว้จะไว้ใจผู้ใดในจวนแม่ทัพไม่ได้อีกต่อไป องค์หญิงจะต้องให้ความสำคัญกับตัวเองและลูกเป็นอันดับแรก หลังจากเหลียนชิงโจวกลับไปเฉินเสียนต้องทำความสะอาดบ้านด้วยตนเองเพราะที่นี่ไม่มีสาวใช้คอยปรนนิบัติ องค์หญิงผู้สง่างามเอ๋ย นึกไม่ถึงเลยว่าจะต้องอยู่ในสภาพที่ตกอับจนต้องมาทำความสะอาดบ้านเอง เห็นได้ชัดว่าในจวนแม่ทัพไม่มีใครสนใจเธอเลยพอได้ยินว่าหลิวเหมยอูกินยาผิดจนล้มหมอนนอนเสื่อตอนนี้ทุกคนก็ไปรุมล้อมนาง เธออดถอนหายใจให้กับตัวเองไม่ได้ก่อนหน้านางมีช่องว่างอยู่ในใจ ดูเหมือนว่าฉินหรูเหลียงจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของนางคิดไม่ถึงเลยว่านางจะกล้าแต่งงานเข้ามาอยู่ที่นี่เพียงลำพัง หลังจากแต่งงานเข้ามาหันซ้ายและขวาก็ไม่มีใครทั้งยังมีแต่คนปฏิบัติต่อนางอย่างโหดร้าย เฉินเสียนขยับข้อมือไปมาเริ่มอยากรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายนี้อย่างละเอียด เธอไม่คิดมาก่อนเลยว่าวันนี้เธอจะจัดการกับหลิวเหมยอู่ได้อย่างง่ายดายราวกับคนมีทักษะร่างกายนี้ดูเผินๆเหมือนจะอ่อนแอแต่ความจริงแล้วแข็งแกร่งมาก คิดคิดดูแล้วก่อนหน้านี้คงจะทุ่มเทอย่างหนักเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกาย ไม่อย่างนั้นก่อนหน้านี้ตอนที่ได้รับความเจ็บปวดมากมายตอนอยู่ในจวนแม่ทัพเด็กคงจะไม่ปลอดภัยเป็นแน่ เฉินเสียนอยากรู้เหลือเกินว่าสัญชาตญาณการตอบสนองของร่างกายที่เพิ่งพัฒนาขึ้นนี้ใครเป็นคนสอนนาง ข้าคือหงส์พันปีตอนที่ สิบสี่ เหลียนชิงโจวบอกว่าเขานำเครื่องปรุงสำหรับทำยาบำรุงมาให้ไม่น้อย แต่เมื่อเฉินเสียนไปที่ด้านหน้าก็พบว่าของเหล่านั้นถูกเก็บไปแล้วแม้แต่รายการข้าวของเหล่านั้นก็ยังตกมาไม่ถึงมือเธอ แต่เธอบังเอิญได้ยินบ่าวในจวนพูดกันว่าวัตถุดิบสำหรับทำยาและอาหารที่เหลียนชิงโจวนำมาให้มีค่ามากแม้แต่ในจวนแม่ทัพก็ยากที่จะพบเห็น เฉินเสียนยิ้มมุมปากในเมื่อแต่ละอย่างล้วนเป็นของมีค่าคนพวกนั้นจึงไม่ยอมให้เธอได้เห็นมันสินะ แต่ถึงอย่างไรมันก็แค่ของนอกกายเธอไม่สนใจหรอก หลังจากเหตุการณ์นี้ฉินหรูเหลียงกับหลิวเหมยอู่ก็เงียบหายไป เฉินเสียนยังคงอาศัยอยู่ที่เรือนหลังเล็กอันทรุดโทรมของเธอข้างกายไม่มีคนรู้ใจคอยปรนนิบัติเลยแม้แต่คนเดียวชีวิตในแต่ละวันของเธอจึงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย เดิมทีที่เรือนเล็กๆแห่งนี้จะมีสาวใช้จางซื่อรับหน้าที่ดูแลมาคอยทำความสะอาดและดูแลจัดหาอาหารทั้งสามมื้อให้เฉินเสียน แต่การทำงานของจางซื่อกลับไม่เป็นเช่นนั้นอย่าพูดถึงการปรนนิบัติรับใช้เลยวันๆเฉินเสียนแทบไม่ได้พบหน้านางด้วยซ้ำจางซื่อเป็นคนที่มีอายุพอสมควรเวลาอยู่ในจวนคำพูดของนางจะมีน้ำหนักมาก นางมักจะพูดเสียงดังและวางอำนาจบาตรใหญ่บรรดาสาวใช้ที่อายุน้อยกว่าจึงไม่กล้าทำให้นางไม่พอใจ ถ้าเธอจำไม่ผิดจางซื่อผู้นี้เป็นคนเกียจคร้านมากก่อนหน้านี้ตอนที่นางดูแลเฉินเสียนผู้โง่เขลานางก็ค่อนข้างกินแรง พอมีอะไรไม่ได้ดั่งใจนิดหน่อยก็ดุด่าทุบตีเฉินเสียนในตอนนั้นก็ไม่รู้จะตอบโต้อย่างไร ถึงอย่างไรในตอนนั้นก็ไม่มีใครดูแลเฉินเสียนผู้โง่เขลาได้ นางจึงทำได้เพียงปล่อยให้จางซื่อทำตามอำเภอใจ เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นจางซื่อก็นำอาหารมาส่งให้เฉินเสียน ภรรยาคนที่สองได้รับความรักจากแม่ทัพแต่เพียงผู้เดียวจึงไม่แปลกที่บริวารในจวนตั้งแต่ระดับสูงถึงระดับต่ำจะประจบสอพลอนายเป็นเรื่องปกติ จางซื่อคิดว่าถึงเฉินเสียนจะเป็นองค์หญิงแต่ก็เป็นแค่อดีตเท่านั้น ดังนั้นความดูถูกเหยียดหยามและไม่อยากแม้แต่จะชายตามองจึงแสดงออกชัดบนใบหน้า ในขณะนั้นเฉินเสียนกำลังนั่งอยู่ในห้องจางซื่อบุ่มบ่ามเข้ามาและวางอาหารลงบนโต๊ะอย่างแรงก่อนจะเอ่ยอย่างเจ้ากี้เจ้าการว่ากินซะรีบๆกินให้หมดข้าจะได้นำถ้วยไปล้าง เฉินเสียนหยิบตะเกียบอย่างใจเย็นและไม่ได้รีบกินในทันทีเธอพูดว่าตอนกลางคืนอากาศหนาว อีกสักพักเจ้ามาจุดไฟในห้องให้ข้าด้วยแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว แต่อุณหภูมิระหว่างกลางวันและกลางคืนแตกต่างกันมาก อีกทั้งผ้าห่มยังบางอีกด้วย เธอหนาวมากจริงๆ จางซื่อได้ยินแค่นั้นก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟแต่ก่อนเฉินเสียนไม่เคยกล้าเรียกร้องอะไรจากนาง นางว่าอย่างไรก็ว่าตามนั้นตอนนี้นางจึงเอ่ยกับเธอด้วยสีหน้าที่ดุร้ายจุดไฟอะไรกัน เมื่อก่อนก็ยังอยู่แบบนี้ได้ไม่ใช่หรือ เฉินเสียนชายตามองนางและกล่าวว่าเจ้าคิดว่าการที่ข้าต้องการจุดไฟนี่มันมากเกินไปงั้นหรือ สาวใช้พูดอย่างแดกดันว่าโอ๊ยไม่เกินไปกระมังอย่าคิดว่าตัวท่านกำลังตั้งครรภ์อยู่เลยทำตัวเป็นแม่ของลูกเมียหลวงหน่อยเลย มีใครในจวนไม่รู้บ้างว่าเมื่อสองวันก่อนท่านแม่ทัพต้องการกรอกยาทำแท้งให้เด็กในท้องของท่านมากแค่ไหน ท่านแม่ทัพไม่ได้ต้องการเด็กในท้องของท่านเลยแม้แต่น้อยข้าแนะนำว่าอย่าฝันกลางวันเสียให้ยาก ยาทำแท้งที่ท่านแม่ทัพสั่งให้เตรียมนะข้าตั้งใจต้มอย่างเต็มที่เลย เฉินเสียนเลิกคิ้วมองจางซื่อและฝืนยิ้มก่อนจะกล่าวว่าแหมพูดมาขนาดนี้ลำบากเจ้าแย่เลย เธอไม่เคยคิดจะหาเรื่องใคร แต่คนอื่นกลับคิดจะทำร้ายเธอ วันนั้นจางซื่อไม่ได้อยู่ที่เรือนหลังเล็กนี่คนใช้ในเรือนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องพวกนางได้ยินแค่เสียงร้องของนายหญิงน้อยและเห็นท่านแม่ทัพอบนายหญิงน้อยออกไปเท่านั้น เหล่าบริวารในจวนบอกเล่ากันปากต่อปากว่าไม่มีอะไรนอกจากองค์หญิงผู้โง่เขลาเป็นบ้าอีกแล้ว นางคลั่งเหมือนหมาบ้าเห็นใครก็แยกเขี้ยวใส่ จางซื่อได้รับผลประโยชน์จากหลิวเหมยอู่เสมอมา ดังนั้นนางจึงพยายามกลั่นแกล้งเฉินเสียนเสียนวันนี้เมื่อนางได้ยินว่าหลิวเหมยอู่เสียทีให้เฉินเสียน นางจึงอยากจะมาแก้แค้นแทนเพื่อจะได้กลับไปเรียกร้องความดีความชอบจากหลิวเหมยอู่ ดังนั้นความโหดร้ายของจางซื่อจึงไม่เคยเหือดหายไป จางซื่อกล่าวว่าทำไมหรืออย่าบอกนะว่าท่านยังหวังว่าท่านแม่ทัพจะสงสารเด็กถุยไม่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างเลยให้มันรู้ฐานะตัวเองเสียบ้างถ้าไม่ยอมเชื่อฟังข้าระวังข้าจะจัดการท่านเข้าสักวัน พูดจบจางซื่อก็ยกกำปั้นขึ้นเพื่อขู่เฉินเสียน